สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำ สานลายสองฮะหลายคนอาจจะอยากจะรู้ว่ามันสานยังไงวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาสอนทำนั่นเอง วิธีการสานลายสองโดยการนำมาเส้นตอกนะนำมาปูประมาณเก้าเส้นก่อนนะฮะคุณผู้ชม ดูกันเลยดูตามไปเลยฮะคุณผู้ชมง่ายๆครับผมใครๆก็ทำได้นะคุณผู้ชมนี่ฮะ ปูให้ได้ประมาณเก้าเส้นนะคุณผู้ชม เราไปดูกัน หลังจากที่เราปูได้เก้าเส้นแล้วนะคุณผู้ชมนี่เก้าเส้นนะ จากนั้นเราก็จะมาข้ามสองยกสองนะคุณผู้ชมดูตามไปเลย นะนี่ข้ามสองแบบนี้นะ ตรงนี้จะยกหนึ่งนะคุณผู้ชม นี่ฮะ อีกอันหนึ่งก็นี่ทับแบบนี้เลย นะฮะ แล้วก็ดันมันลงมาแบบนี้นะคุณผู้ชม ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมา ดันให้มันชิดกันนะฮะ ก็จะยากนิดหนึ่งเพราะว่าเราจุ่มน้ำมานะ ให้ไม้มันติดได้ดีขึ้น นี่ฮะ ดันให้มันชิดกันไปเลยนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราทำให้มันชิดนะฮะเราก็จะมาเริ่ม ก่อลายกันแล้วนะคุณผู้ชม อ่าดูตามไปเลย แบบนี้ฮะ ผมจะขอไม่บรรยายนะคุณผู้ชมให้ภาพมันบรรยายเองเลยนะคุณผู้ชม แบบนี้เลย ดูตามเลยผมผมจะทำแบบช้าๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ ไปแบบช้าๆเลย อ่า จริงๆมันต้องเหยียบไว้นะคุณผู้ชมตรงนี้ แบบนี้นะฮะ สังเกตดูดีๆก็จะเริ่มเป็นลวดลายขึ้นมาแบบนี้ ส่วนมากลายนี้มักจะทำกระด้งกันนะส่วนใหญ่ เนี่ยเราจะสานแบบนี้ไปเรื่อยให้ไปจนถึงสุดประมาณแถวๆนี้นะคุณผู้ชม ทั้งสองข้างเลย ทั้งบนและข้างล่าง นะฮะพอจากบนล่างเสร็จเราก็จะสลับข้าง ทำอีกข้างหนึ่งด้วยสองข้างเลยเหมือนกันให้ได้ความใหญ่ที่เราต้องการนะคุณผู้ชม นี่ครับแบบนี้นะ สานแบบนี้ไปจนถึงสุดนี่เลย นี่เห็นไหมออกมาเป็นลายลักษณะแบบนี้ สวยงามปลามแท้ปลามเหลื่อมนะฮะ นี่ครับ ลองฝึกทำดูได้คุณผู้ชมไม่ยากเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ได้จนสุดประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมจากนั้นเราก็จะมาสลับด้านกัน ฮะ อย่างเงี้ย หลังจากเราสลับด้านแล้วนะตัวนี้นะที่เราเสียบก่อนหน้านี้ตอนที่เราใส่ครั้งแรกนะเราจะถอดออกนะคุณผู้ชมซึ่งมันไม่ถูกลายมันนั่นเองเราถอดออกปุ๊บเราก็จะมาใส่ใส่แบบใหม่นะคุณผู้ชมอ่ะ ข้ามสองยกสองเหมือนเดิมเลยแบบนี้ นี่ครับ อ่าแบบนี้นะฮะ ดูตามไปเลยคุณผู้ชม ให้ภาพบรรยายครับผม จะสานให้สุดเลย นะฮะโอเค ก็จะประมาณนี้ไปก่อนนะคุณผู้ชมนี่เลยเราจะทำไม่ใหญ่มากนั่นเองนะฮะขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันก็จะยากขึ้นนะคุณผู้ชมซึ่งมีไม้นี่ มันจะเริ่มเยอะขึ้นก็จะอาจจะซับซ้อนเราจะต้องใช้จิตวิญญาณในการทำนะคุณผู้ชมแล้วเราต้องมีสมาธิในการทำด้วยนะใจจดใจจ่อกับมันนะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยครับผม ผมจะขอไม่อธิบายนะคุณผู้ชมเพราะว่าลายนี้การอธิบายมันยากมากเลยนะคุณผู้ชมผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะฮะให้ภาพบรรยายเองนะฮะคุณผู้ชม ดูตามไปเลยผมไม่ยากเลยนะฮะ ตอนแรกๆผมก็ทำแบบงูงูปลาปลาเหมือนกันจน ทำได้นะคุณผู้ชม นี่ฮะ แรกๆก็ยากนะคุณผู้ชมสำหรับมือใหม่แต่พอทำได้แล้วก็ถือว่าง่ายมากๆเลย นี่ฮะมันก็จะเริ่มยากขึ้น และไม้จะตึงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ นี่ครับ จะต้องแยกด้วยนะคุณผู้ชมอย่าให้มันชิดกันจนเกินไป ไม้ยิ่งชิดมันยิ่งตึงนะฮะเราต้องทำให้มันห่างๆนิดนึง นี่เลย เราก็ทำให้สุดเหมือนกันสานไปเรื่อยจนสุดประมาณนี้ทั้งสองข้างเลย ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคุณผู้ชมเป็นลวดลายที่สวยงามนะคุณผู้ชมจะไม่พอแค่นี้นะฮะเราจะ มาตอกด้วยนะคุณผู้ชมจริงๆจะต้องตอกให้มันชิดกันนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมขอไม่ตอกแล้วกันเดี๋ยวจะใช้ไปทำงานอื่นต่อนั่นเองนะวันนี้เราแค่พาคุณผู้ชมมาทำสอนทำให้ดูนะว่าการสานลายสองนั้นสานยังไงนะคุณผู้ชม มือใหม่ก็ลองทำดูไปก่อนนะคุณผู้ชมถ้าไม่ได้ก็ค่อยเริ่มใหม่นะค่อยๆทำไปนะคุณผู้ชมเชื่อว่าสักวันต้องสำเร็จแน่นอนนะฮะอย่าท้อนะคุณผู้ชมเราต้องสู้ต่อไปนะฮะสักวันเราทำได้แน่นอนอย่างกับผมนะคุณผู้ชมเมื่อก่อนผมก็ทำไม่ได้นะคุณผู้ชมผมพยายามมาหลายเดือนเลยเทียวเดียวนะฮะ เลยทำได้แบบนี้นะฮะ นี่เลยทั้งหน้าทั้งหลัง สวยงามมากเลยคุณผู้ชมนี่ จริงๆถ้าใส่ใหญ่อย่างเงี้ย มันก็จะได้กระด้งใบเล็กๆน่ารักน่ารักสวยงามพอดีเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ ทำงานอย่างอื่นต่อนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับการสานลายสองเป็นงานไม้ไผ่นะฮะคุณผู้ชมเนี่ยประโยชน์จากไม้ไผ่นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ